ชัยมหามงคล
ชัยมหามงคล
สุขสมบูรณ์จงมีแต่ของผู้ข้าเถิด
สุขสมบูรณ์จงมีแต่ของผู้ข้าเถิด
สาธุ อ้าว บัดนี้ไป มาก่อน
อ้าว พ่อใหญ่กบเอา โอ้ย อยู่ลูกหลาน ใส่ง่ายหลาย บ่ให้ตาย บ่ให้ตาย บ่ให้
ตากบนะก็ฮักหลายเด้อ ลุงกบน่ะ บ่มีแล้วก็สินั่น มีแต่ตาเตี้ยเด้อ นาเตี้ย ได้ของขวัญวันพ่อผู้ละ 500
จุ๊บค่าเลข
ผู้ละ 500
ค่าเลข
เออ
เอาให้พ่อใหญ่กบให้พรก่อน
เจ้ากัน
พ่อใหญ่กบให้พรลูกให้พรหลานก่อนปู่
เออ ให้พร ให้พร
ให้ทุกคน
ได้เงิน
หลานยังอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน เออ มีทุกคนนั่นล่ะ
สาธุ
เอา พ่อใหญ่กบ พ่อใหญ่กบ
กบมาเลย
เอาไปเลย พ่อเน่าว่ากัน
สาธุ ปีนี้เป็นประหลัดต้องไปให้เป็นนายอำเภอ อยู่สูงๆ แน่ สาธุ ให้มันยืนให้ร่ำให้รวย
สาธุ
สาธุ
ตัวเตี้ยปะเนี่ย
นั่นแหละ
เออ ให้เราเว้าให้ได้จบ เราเว้าให้ได้จบ เอาอวยพรไปยาวๆ
พรไปยาวๆ บ่ได้สิให้ยาวกว่ากันเนาะ
บ่ได้ให้ยาว
พอแล้ว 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 ตัวเตี้ย พอแล้ว
เพื่อปีหน้ามาบ่ได้มานั่งเจ้าคอสิลูกหลาน
ให้พรยาวๆ โลด
แล้วไป
แล้วไป
แล้ว
เอาตัวเตี้ย
เตี้ยไปเนี่ย
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยว่าน้องนุ่งลูกหลานทุกคนก็อยู่ดีมีแฮง ให้เจริญเจริญเด้อ สมพรปากให้ได้ร่ำได้รวย ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ ผู้อันที่ว่าเป็นเจ้าเป็นนายก็ให้ได้เงินเดือนสูงๆ ผู้ที่ไปเป็นธุรกิจก็ให้ได้หลายๆ เด้อ
ผู้ที่ค้าขายก็ร่ำรวย
ค้าขายก็ร่ำรวย ผู้ที่เป็นเกษตรกรก็ซื้อง่ายขายคล่อง ได้อ้อยก็ได้มันได้หยังก็ให้ได้หลายๆ ได้ใช้นำน้องนำนุ่งลูกหลานทุกคนนั่นล่ะ
ผู้ที่ไปนอก ผู้ที่ไปนอก
ผู้ที่ไปนอกก็ได้ไป ผู้ที่ไปหายิงนกยิงหนูไปก็ได้ พ่อบักแสนก็ได้หลายๆ ไปขายอ้อย พ่อบัก ผู้ไปซื้องัวกันก็ได้หลายๆ บักยักษ์ก็ได้กินหลาย
อวยพรให้อันท่านนายก
ผู้ก็ได้
อวยพร
อวยพรให้ท่านนายกแดงหาแล้ว
ตาสำเนียง
บอกแล้ว เขาบอกแล้ว ให้เราได้หลายๆ แล้วมัน
โอ้ ไม่รวย เตี้ยยาวกว่าหมู่บัดเนี่ย
ได้เบิ่งพระอาศัย